นะคะ ลงกระเช้าในรอบ สามสิบห้า ปีไม่เคยมาเลย โอ้โห สุดยอดมีถึงสี่รางด้วยกัน
没顶外
เราก็ค่อยๆลง
没有，这这个是好玩，还有几张？
บรรยากาศใน มันป่าอยู่นู่น
嗯，相信虚。
ข้างใน
哦，虽然拍张手也这个
ลิฟต์ก็จะเป็นแบบ ห้องแอร์อะไรลิฟต์ธรรมดาไม่น่ากลัวมาก
对，然后双下巴收一收。
แต่ feeling ได้อยู่
那像我们这样就没必要了，因为我们也没有双下巴。
feeling แบบนักล่าได้อยู่
看什么？我还能有双下巴吗？就是这这表情，赶紧不能吃。
เดี๋ยว นี่รางที่เรา ลงมาอืมอย่างนี้เลย ประมาณนี้เลย ไม่น่ากลัวนะ ใช้เวลาลง ได้จับเวลาไปด้วย นี่มีทั้งหมดสี่รางด้วยกัน
跳舞。
สภาพแบบใหญ่โตมาก เป็นคนไทยทำค่ะสลิงประมาณ
现在感觉吃饭都一样。
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเส้น ลวดสลิงหกเส้น แข็งแรง ยี่สิบบาท ทั้งขึ้นและลง สบายมาก น้ำหนักประมาณยี่สิบคน น้ำหนักพันสามร้อยห้าสิบกิโลกรัม ถึงแล้วค่ะ ประมาณไม่เกินสองนาทีถึง
OK。
ไปออกกัน
有的难，我们俩应该
โอเคไหม
神经病啊！
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เข้าแถว แล้วก็ขึ้น
请问你要买菜没有啊？
จับราวหน่อยนะคะ เราต้องพึ่งราวกันนิดนึงนะคะ ตอนลงนิดนึง สภาพการจราจร บันไดค่อนข้างสูง
เขาให้เรารอที่ไหน
รอแถวนี้ค่ะรอจุดเดิม
เขาบอกให้รอแถวนี้รถจะมา
ทางนู้นค่ะ ทางทางขึ้นมา ที่เป็นบันได ใครถนัดบันไดก็สามร้อยกว่าขั้น ไปกัน ทางนู้นก็จะมีของที่ระลึกไปดูหน่อยก็ได้พ่อ ฝั่งโน้น
ข้ามม้าลายนี่เหรอ
ข้ามมาหลาย ไป ไปไปไป <laughs> รู้สึกข้ามแล้วมันถลายลงอะ <laughs> My God.